สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพ้อกับแม่แอ๋วหัวเถิก อยู่ท่งนาเด้อค่ะ ท่งนาข้างบ้านใกล้ๆ บ้านละพี่น้อง ข้อยเอิ้นท่งนา <laughs> มื้อนี้ข้อยสิพามาย่างเบิ่ง หาเลาะเบิ่ง หาเทื่อมีแนวให้ได้เก็บ มีของป่าให้ได้เก็บ ข้อยลืมบอกไปจ้า ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง 6 โมงแลงกว่าๆ แต่บ่ทันได้มืด ข้อยกินข้าวแลงแล้วแล้ว ข้อยก็เลยออกมาย่างเลาะเบิ่งจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิมีหยังให้ได้เก็บบ่ พี่น้อง ข้อยสิพาเบิ่งต้นโอ๊กอยู่ข้างคลองหน้าบ้านตุข่อยจ้า ต้นนี้พวกข่อยพากันออกเงินกับหมู่สองคนมาปลูก ซื้อมาปลูกตั้งแต่บ่ทันได้ต้นใหญ่เด้อจ้า นี่ละเบิ่ง ข่อยก็จำบ่ได้ว่าหลายปีปานใดแล้ว นี่จ้า อยู่ตรงข้ามบ้านข่อย เฮือนข่อยเลย นั่นก็เฮือนข่อยค่ะ คอมออยู่นะ เฮือนแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิก มาเบิ่ง มาเบิ่ง ยอดเพิ่นเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ อ่อนอัวลัวอยู่ ข่อยเชื่อว่ากินได้เด้อพี่น้อง ข่อยเคยซิมเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าข่อยบ่ทันได้กินอีหลี เดี๋ยวข่อยสิซิมให้เบิ่งอีกจ้า พี่น้อง ข่อยสิซิมยอดโอ๊ก ใบโอ๊ก ยอดโอ๊กอ่อนๆ นี่ให้เบิ่งเด้อจ้า จะเบิ่งดู คือเป็นตาแซ่บแท้ อ่อนอัวลัวอยู่แม่จ้านี่ เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แล้วเบิ่งนะคะ เบิ่งนำข่อย บ่ล้างดอก เบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า ขอโทษจ้า ก็ต้องปิดปากไป ข่อยอยากอาย <laughs> เดี๋ยวเด้อจ้า รถมา ถ้าผู้ใดเคยกินผักกระโดนเด้อจ้า ผักกระโดนบ้านเฮานะ รสชาติออกคล้ายๆ กันเลยจ้า สิออกฝาดๆ มันๆ เป็นตากินกับอันปลาแดกบอง ตำปลาแดก ลาบปลาแดกแซ่บนี่จ้านี่ กินกับเมี่ยง ตำเมี่ยงแนวนั้นนะจ้า สุดยอดจ้า แซ่บอยู่สำหรับข่อยเด้อนี่ เบิ่งนี่นำข่อยจ้าพี่น้อง ดอกหญ้าฟันสิงโต หรือว่าดอกหญ้าแฉวสิงโตที่ข่อยเอิ้นล่ะค่ะ ข่อยเบิ่งละครช่อง 3 เนี่ยพี่น้อง ใต้เงาตะวัน ข่อยเห็นพระเอกกับนางเอกเอาอันนี้ล่ะ ดอกอันนี้ล่ะมาอธิษฐานแล้วก็เป่าติพี่น้อง ข่อยว่า ห่วย ลองเฮ็ดเบิ่งแหน่เปียงหือว่าเด้ ข่อยก็ได้ <laughs> เบิ่งพุ้นนะจ้า หลายกะด้อ เต็มอยู่ เกิดแซมกัน นำกันกับดอกหญ้าแนวอื่นงามงาม งามบ่จ้า บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ต้นอันนี้ข่อยเคยเห็นเพิ่นหลายต้นอยู่ในเขียงฮั้วนี่นะจ้า ข่อยเห็นคนไทยบ้านเฮาทางอื่นเพิ่นพากันเก็บหลายอยู่จ้า เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าผักตำลึง ว่าซั่นว่า ผักตำลิน บ้านข่อยชัยภูมิเอิ้นตำลินนะจ้า ตำลึงฝรั่งว่าซั่น เห็นนั่น เห็นไอ้พี่คนหนึ่งเพิ่นว่าแซ่บ ข่อยสิลองเก็บไปกินเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง แล้วก็สิได้เฮ็ดคลิปไปนำ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสิพ้อหยัง พ้อเห็ดหลายๆ ปานใด ก็พ้อตั้งแต่เห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดอีหยังเกาะ เห็ดทงข่อยเอิ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิลองเก็บยอดผักตำลินนี่ไปกินเบิ่งจ้า อู้ หักเกาะบาดหนึ่ง หักเกาะดีแท้ อ่อนดีแท้ สิเบิ่งดู นั่น อ่อนดีๆ จ้า หาเบิ่ง ข่อยเห็นพี่คนหนึ่งเพิ่นว่าแซ่บแล้วก็หวาน ว่าซั่น ข่อยก็เลยอยากลองเบิ่ง เพราะว่าข่อยเคยมาย่างพ้อหลายเทื่อแล้ว ข่อยก็บ่แน่ใจเลยบ่กล้าเก็บเพิ่นนะ ข่อยเคยเห็นหลายกออยู่จ้าพี่น้อง อยู่นำขี้ดินก็หลาย โอ้ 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 หนาม จะมันดวงถืกกันดีกับแม่แอ๋วเนาะ คุณหนามนี่ก็ได้ พ้อกันดีดีค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นนำ เบิ่งจ้า หลายหลายพุ้นนะ เบิ่งเคียนี่ไต่ไปนำขี้ดิน เลื่อยไปนำขี้ดินนำ ก็สิหาเก็บเอาที่เพิ่นอยู่เทิงฮั้วดอกพี่น้อง มันสะอาดอยู่แต่ว่าข่อยเลือกได้นะจ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข่อย ใบคือรูปหัวใจนะ อันคล้ายๆ กับอันเคียมัน ที่ข่อยเคยเห็นอีแม่ใหญ่ข่อยปลูกอยู่บ้านตั้งแต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยล่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยจำบ่ได้ว่าเคียมันอีหยัง ข่อยบ่ฮู้ว่าแม่นบ่แม่นเด้อจ้า ข่อยแฮ่งว่าคล้ายๆ ซื่อๆ จ้านี่ ป๊าด มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ พี่น้อง เต็มฮั้วอยู่เด้นี่จ้า ที่ข่อยฮู้ว่าเต็มฮั้ว เพราะว่าข่อยเคยย่างมาพ้อเพิ่นแต่โดนแล้ว ตอนที่เพิ่นบ่ทันได้เลื่อยขึ้นจั่งซี้นะ แต่ข่อยบ่เคยเก็บ บ่ฮู้นะจ้า บ่ฮู้จักเนาะ อันนี้ก็แม่นจ้า เดี๋ยวข่อยสิเก็บเอา มานำขี้ดินก็ซ่าง สะอาดอยู่ดอก เพิ่นก็เตหาแดด ไต่นำแดดคือว่าแหละเนาะจ้า นำแสงนำแดดไปทางไหนเพิ่นก็เลื่อยไปทางนั้นล่ะ ต้นไม้ต้นไรนี่ ตามที่ข่อยเข้าใจดอกว่า เบิ่งดีๆ ก่อน หามีอึ <laughs> หามีอึคุณหมาอยู่นำหมู่นี้ <laughs> คันมีก็สิแปลว่าปุ๋ย คิดว่าเป็นปุ๋ยเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขาด ขาดไปไกลแท้ อีกแล้วพี่น้อง เคียอันที่ข่อยว่าคือเคียมัน จักแม่นอีหยัง ข่อยแฮ่งว่าคือซื่อๆ พุ้นน่ะ โอ้ย ยอดเบิ่ง โอ้ย เสียงหักกะ โอ้ย ตาย ดังเปาะละ พุ้นน่ะ ดังเปาะละพี่น้องเอ้ย อวบดีคือหยังนี่ อย่างอวบเลยค่ะ พุ้นน่ะ มุดเอาในหั้นอุ้มหนาม ฮั้วหนามอีกแล้ว เอ้ย หนามปักข่อย <laughs> พี่น้อง หนามปักข่อยอีหลี โอ้ย ตาย อยู่ไกลแท้ ยื้อบ่เถิงนะ เอ้ย หนามก็ดึงแขนข่อยไว้ดีๆ มันสิแม่นความคือเพิ่นว่าอีหลีบ่ เพิ่นว่าแซ่บแหมจ้า เพิ่นว่าหวานนะ เบิ่งเคียนี่ดูพุ้นน่ะจ้า ไต่ไปนำขี้ดิน อย่างงามเลย พุ่มงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะหลายกะด้อพี่น้อง อันนั้นก็แม่นเด้อนะจ้า แต่ว่าข่อยบ่เอาเคียนั่น ข่อยสิมาเอาเคียนี่ เคียล่ะค่ะ ไทบ้านชัยภูมิ มะเขือล่ะค่ะ แกงเนียใส่มะเขือละ ชัยภูมิบ้านข่อย <laughs> ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง กำใหญ่แล้วเด้นี่ เก็บคราวเดียวอะ แต่ว่าแฮ่งอยากได้หลายๆ <laughs> ที่จริงกะอยู่ใกล้ๆ บ้านเจ้าของนี่ กินหมดแล้วก็มาเก็บใหม่ได้อีกคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังอยากเก็บหลายๆ ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ได้กำบักใหญ่หนึ่งแล้ว แต่บ่ทันได้พอค่ะ สิเก็บเอาอีกจักหน่อย โอ้ย จักแม่นอยู่ในแข้งฮั้วหนามเอาโพดเนาะจ้า ข่อยใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้ ข่อยฮ้อน ข่อยอ้าวพี่น้อง ข่อยเลยได้ใส่แขนสั้น หนามก็ขูดแขนเด้อพี่น้อง มันธรรมดาเด้นี่ นี่ละสาเหตุหนึ่งที่ข่อยมักใส่เสื้อแขนยาว พี่น้อง ข่อยสิเก็บเอาอันที่อยู่ขี้ดิน สะออนว่าสิบ่เอาดอก บัดนี้อันเพิ่นอวบเพิ่นงามหลาย อดบ่ได้ มันก็บ่ได้สกปรกเนาะจ้ะ งามกะด้อ ฮั้วที่ข่อยมาหาเก็บเห็ดหูหนูนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะ อวบคือหยังเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เคียนั่นอวบๆ อยู่ในอุ้มหนาม ฮกกะฮก แต่อยากได้เพราะว่าเพิ่นอวบแล้วเบิ่งหนามพี่น้อง มีแมงบ้งบ่ล่ะเนี่ย เสียวอยู่เด้อค่ะ <laughs> แมงบ้ง เพิ่นเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ดอก แต่ว่านักขี้ไก่เดียม <coughs> ข้อยเสียวยอดอวบๆ เหลียวเห็นนำข่อยบ่พี่น้อง ข่อยเสียวหนามนำ ผมมันของเสียข่อยขาดไปแล้ว หนามก็ได้ ใส่ละหม่องยอดเพิ่นนะ ข่อยดึงขาดจ้อยว่างั้นนะ เสียงเกาะเลย โอ้ย โทษที โทษที เอา โอ้ย แดดออก ขนาดว่าบ่เคยกิน ข่อยก็เก็บเอาหลาย สะออนแหมพี่น้อง งามแหม เพิ่นว่ากินได้ ข้อยก็เลยเก็บเอาหลายๆ โลดล่ะ เอา เอ้ย หนามก็ได้ เอาเท่านี้ล่ะ เคียเนี่ย ป๊าด แดดออกจ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ อย่างงามเลยพี่น้อง ข้อยสิพาเบิ่ง แดดยามแลงอะ สิทุ่มหนึ่งพอแฮงแล้วเด้นี่จ้านี่ ข่อยสิเก็บเอายอดผักกะเดา ผักสะเดาฝรั่งนี่จ้า อยู่หม่องนี้ก็น่า อยู่อุ้มนี่ก็น่าพี่น้อง ที่แรกก็คิดว่าสิไปเก็บเอาอยู่หม่องสะพานรักสารสินหม่องเก่าพุ้นเด้จ้า บัดนี้ข่อยเหลียวเห็นอยู่หม่องนี้ก่อน ยอดอ่อนๆ นี่ โอ้ย ลวกกินแซ่บหลายค่ะ กินกับแจ่ว เว้ามาน้ำลายก็ไหลนำ <laughs> ทั้งเว้าทั้งน้ำลายไหลเลยข่อย ลางหม่องกะ ไอ้ใบแก่แล้วเด้พี่น้อง หม่องใดที่ป่งก่อน ได้ป่งก่อนนะจ้า นะจ้า อ่อนอัวลัว นี่จ้ะพี่น้อง แนวข่อยได้ ออกมาย่างชั่วโมงกว่าๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้ว ก็ได้ใบ อิหยังเกาะ ใบว่าซั่น <laughs> ยอดสะเดาอ่อนๆ กับยอดผักตำลินอ่อนๆ อวบๆ นี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ เดี๋ยวข่อยสิไปลองซิมผักตำลินเบิ่งครั้งแรกอยู่ พี่น้องจ๋า ข่อยมาฮอดบ้านแล้ว บัดนี้ข่อยสิพาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นก็คือยอดผักตำลิน ตำลึงอีหลีว่าล่ะค่ะเนี่ยพี่น้อง คือจ้ะ ข่อยเอาเพิ่นมาสองยอดสิเฮ็ดหยังบ่ติ ข่อยสิลองลวกแล้วก็สิลองซิมเบิ่งซะก่อนเด้อจ้า ว่าสิผ่านบ่ จั่งใดจั่งค่อยเบิ่งนำกันเด้อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ลวกมาแล้ว ปล่อยให้เพิ่นเย็นก่อนแล้วจ้า ลวกสองยอด แต่ว่าข่อยสิซิมแค่ยอดเดียวค่ะ ห่าเทื่อเกิดหยังขึ้น มันสิได้แก้ทัน ข่อยก็สิย้านๆ อยู่เนาะ ก็เสียวคือกันล่ะจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ยอดเพิ่นสิออกหวานๆ แซ่บค่ะ แซ่บ ข่อยว่าคือเป็นตากินกับป่นกับแจ่วแซ่บอยู่จ้านี่ จั่งใดข่อยก็หวังว่าข่อยสิมีชีวิตได้อัปโหลดวิดีโอให้เบิ่งอยู่เด้อจ้า ถ้าข่อยบ่ได้อัปโหลด บ่ได้เฮ็ดคลิปก็แสดงว่า มันมีพิษมีภัย <laughs> จักสิว่าจั่งใด ข่อยก็ว่าตรงๆ ซี้แหละเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จั่งถ้าเบิ่งนำกันค่ะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าข่อยสิตื่นบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปซอย ติดตามซอยแม่แอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ